สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ยพี่วูดดี้
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ นี่คือหน้ากากวูดดี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ช่วยถอดด้วยค่ะ
เขาบอกว่ายังมีตำแหน่งพิธีกรว่างในรายการนี้ในเช้าวันนี้อยู่ก็
เอา
โอ้โห
เลย
รู้สึก
นี่ไงนี่ไง
มาออดิชั่นหน่อย
วันนี้
มา
ในเช้าวันนี้
นะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ
เลย
ขอต้อนรับพี่วูดดี้วอร์ดอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วูดดี้สวัสดี
ค่ะ นี
คิดถึ
่
เดี๋ยว
งจังเลยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ลมอะไรหอบคุณมาถึงที่นี่
ก็ ลมการกุศลนั่นเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจะมีงานพิเศษในวันพรุ่งนี้ที่จะ
ทำไมครับ
อืม
เกิดขึ้นก็เลยโทรไปหาทางทีมงาน
ค่ะ
Workpoint บอกว่าเนี่ยอยากออกรายการเช้าหน่อยเขาบอกว่ายินดีช่วยมาเลยมาประชาสัมพันธ์นิดนึงแ
ค่ะ ดีใจมาก
อัน
ค่ะ
ต่ขอพูดเรื่องของบี้หน่อยได้ไหม
นี้คือ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โหกิฟนี่จะบ่นตลอดเวลาเลยว่า
ได้
ว่า
เฮ้ยกลับมาเมืองไทยทีไรเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาอยู่กับครอบครัวเลย
อืม
ต้องมาถ่ายรายการตลอดเวลา
อ๋อ
และตอนที่เราไปหาบี้ที่จีน
ค่ะ
กินข้าวกับวาเนส F4
อืม
แล้วเราไม่รู้เรื่องหน้ากากซาลาเปาแล้วบี้เขาไม่บอกวูดดี้ไง
ค่ะ
อยู่ดีๆวาเนสก็บอกว่าเนี่ยบี้เขาต้องกลับไปเมืองไทยไปถ่ายรายการร้องเพลง
อื
เราก็เอ้าคุณเป็นซาลาเปาหรือเปล่า
ม อ่า
บี้ก็บอกว่าพูดไม่ได้
นี่ไงต้องเก็บความลับ
อะไรประมาณเนี้ย
เก็บความลับ
ใช
ใช่ใช่
่
แต่สิ่งที่ไม่เป็นความลับคือการใส่เสื้อกันเปื้อนอันนี้มา
ครับ
แฮชแท็กเกิดมา
ครับ ช่วย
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 ครับนี่
ค่ะ
นี่แหละ
เป็นโครงการที่เราเริ่มตั้งแต่เมื่อปลายปีต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้นะฮะ
อืมจำ
ครับ
เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะเราจะระดมทุนยังไงอย่างว่องไว
ได้ ค่ะ
โดยการมีจัดกิจกรรมกลางเมืองที่สร้างสรรค์
อืม
ก็มีช่างผมแถวหน้าของเมืองไทยหลายท่านมีคุณ
ค่ะ
ฮะ
ต้อมไกรวิทย์
อืม
มีสมศักดิ์ชลาชนแจ็คฟีนิกซ์และอีกเยอะเขาบอกว่าพวกพี่อยากช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงและมีน้องทรายที่เป็นช่างตัดผมชื่อดังตอนนั้น
ค่ะ
จ้ะ
เธอก็ออกไอเดียว่าน่าจะมีการรวมตัวช่างผมชื่อดัง ใจกลางเมืองแล้วก็ตัดผมให้ฟรี และเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปบริจาค
โอ้
คือตัวช่างเนี่ยตัดฟรี
เมื่อ ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะ
ค่ะ
มาทำบุญมาช่วยแล้วมาตัดผมด้วยเนี่ยก็เท่าไหร่นะคะ
ครับ
ร่วมบุญ
พี่วูดดี้
300 บาทขั้นต่ำ
300 บาทเอง
ให้ดูภาพจากเมื่อ
โครงการนั้นอ่ะที่แล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณได้ไปเท่าไหร่
ประมาณ 6-7 ล้านบาท7 ล้านบาทตอนปิด
โอ้โหไปช่วยพี่
โอ้โห
กี่วัน
น้องภาคใต
กี่วัน
้
วันเดียวครับ
วัน
เฮ้ย
วันเดียว
เดียว 7 ล้านบาท
จะบอกว่าดาราแวะกันมาเยอะมาก
สาธุสาธุ
ดิฉัน
ค่ะ
นะครับ
เห็นใน Instagram
แล้วก็ช่างผมแถวหน้าของเมืองไทยมากันหมดปกติแล้วเนี่ยอย่างใหม่รัชดา
ค่ะ
จะตัดให้กับณเดชน์จะตัดให้
ครับ
ค่ะ
กับดาราในกอง
อ่า
ลงเองเลยนะครับ
งานบุญ
คุณชมพู่
มาช่วยกันนี่
ปูปายาทุกคนก็มาหมดและวันนั้นเนี่ยเฉินหลงแวะมาด้วยน่ารักมาก
ค่ะ
โอ้โหฉันหลงก็มาค่ะ
ใช่เฉินหลงบอกว่าขอมาช่วยด้วยนิดนึง
อืม
ก็เลยเป็นไอเดียว่าเฮ้ยต่อจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย แค่กดกริ้งเดียวเนี่ยหรือว่าไลน์ไปหาทุกคนเนี่ยช่างก็จะรวมตัวกันซึ่งเหตุการณ์
อืม
อ๋อ
นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เดิมฮะที่สยามพารากอนตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มอยากเชื้อเชิญทุกคนถ้าคุณคิดจะเล็มผมตัดผมวันนี้อย่าพึ่งนะฮะใจเย็น
อ่ะ เก็บไว้ค้างไว้ก่อน
พรุ่งนี้ ไปไถไปเล็มกันได้
ค่ะ
แค่300 บาทหรือให้มากกว่าบางคนนะพี่เอมา
ครับ
บอกว่าขอเล็มเส้นเดียวให้10,000
อุ้ยสาธุพ่อคุณ
นี่ไง
บางคนมาเนี่ยขอแค่มาฟังเพลงที่ดาราร้อง
ค่ะ
ให้100,000
โอ้โ
นี่ไง
นะครับ
หทุกคนคนไทยใจบุญ
ก็อยากจะขอเชื้อเชิญทุกคนพรุ่งนี้มาเจอกันที่สยามพารากอนตัดช่วยชาติครั้งนี้ไม่ใช่ช่วยใต้แล้วตัดช่วยชาติไม่ต้องลงทะเบียนนะฮะเพราะว่าเราให้คุณเข้าคิว
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อ๋อใครถึงก่อนได้ก่อน
ใช่
ค่ะทุกครั้งที่จะต้องมีการช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
นี่ไง ลมแห่งบุญแห่งกุศลจะหอบเขามาแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยพระคุณขอให้เจริญ
ค่ะ อืม
สาธ
เจริญนะพระมหาจำเริญ
สาธุสาธุ
ุ
จริงๆ
สาธุ
สาธุ
เขา
นะ
สาธุครับ
ค่ะ
เป็นหัวหอกดีๆนี่เอง
คะ
ใช
ไง
อืม่
อันนี้คือเรื่องดีๆนะคะ
ค่ะ
ก็คนไทยก็ควรจะไปทำบุญกันนะคะแล้วก็ถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดชอบศิลปินดาราคนไหนนะคะ ก็ไปเจอกันได้ที่งานของพี่วูดดี้
งานคือจะบอกว่านี่เอาโพยมาด้วยเพราะว่า
ค่ะ
เอาเลย
ดาร
เยอะมาก
เลยบอก อุ้ยเยอะมากเลยอะ
าเยอะมาก
โอ้นี่ๆๆๆ
นี่มีปูปายาชาคริตแย้มนามแพทณปภาน้องเรซซิ่งสอนรามมากะนิโคล
ค่ะ อา
ค่ะ
นะครับคุณอ้อมพิยดานัทมีเลียแพนเค้กจักรจันทร์เชียร์ที่คำพรไอซ์อภิสดา
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
พิชพัชรชินชินวุฒิและได้ข่าวคุณเอมี่
คุณเอมี่ก็จะไป
จะ
ก็จะ
ค่ะ
แวะไป
ไป
ก็จะไป
ด้วย
ด้วย
อยากจะไปร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
ส่ วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปฟังศิลปินเนี่ยก็จะมีคุณแซคชุมแพ
ค่ะ
ลำไยไหทองคำไฮอาภาพรแคนดี้และบานเย็นรากแก่นมาทั้งบ้านเลยฮะ
อา
โอ้โห
โทนี่มาตัด ส่วนแม่และพี่มาร้องเพลง
ร้องเพลง
ค่ะนี่ไง
อ่
นะครับ
ศิลปินเขาพร้อมเนาะเวลาเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแบบนี้เหมื่อนกับเป็นคอนเสิร์ตแต่โดยช่างตัดผม
าเป็นไงล่ะคะ ใช่ใช
ครับบรรยากาศมันจะคึกคืนมาก
ค่ะ
มันเหมือนกับโทษทีจัดที่ชั้น4สยามพารากอน
อืม
บรรยากาศจะเหมือนกับคุณอยู่ในคลับ
อา
เขาก็จะเปิดเพลงเพราะพี่ตื
ค่ะ
ค่ะ
อ organize ให้ฟรี
ค่ะ
ช่างผมทุกคนมาด้วยใจหมดเป็นจิตอาสา
อ๋อ อืม
อาหาร ทีมงานพารากอนทุกคนเป็นจิตอาสาหมดงั้นเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะ
ค่ะ
ทำบุญ
บริจาคให้กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งทายามยากเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะจะมีการเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปมอบให้กับกองทุนที่จะประกอบเรื่องถุงยังชีพ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการฟื้นฟูซ่อมแซม
ทางภาคเหนือภาคอีสานของ
อืม
แน่นอน
เรา
หลังจากเหตุการณ์ช่วงนี้ไปไม่กี่อาทิตย์เนี่ยก็ต้องถือว่าเราต้องมีการฟื้นฟูและซ่อมแซมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ใครสนใจก็ไป
ค่ะอันนี้ก็
ก็
ได้
สาธุทุกคนที่บริจาคเข้ามาล่วงหน้าด้วยแล้วกัน
ช่วย
กี่โมงถึงกี่โมงนะ
นะครับ
ค่ะ
พี่พุดดี้บอกอีก
10
10โมง
ทีสิ
โมงครึ่งถึง 2ทุ่ม
เช้าถึง 2 ทุ่ม ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ที่ชั้น 4 สยามพารากอนนั่นเองนะครับ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่พี่วูดดี้ช่วยเหลือคนในชาติของเราค่ะ
ชั้นสี่ ค่ะ
แต่มีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะคือ
โอ้
อืม
เหตุการณ์ที่คนต้องไปช่วยพี่วูดดี้
ช่วยเหลือ
นั่นน่ะสิ
อันนั้น
แล้วก็
ยังไง
คือเหตุการณ์อะไรคะ
ช่วยเหลือตัวเองด้วยตรงนั้นอ่ะ
เขาบอกว่าเฉียดตายเกือบไม่รอดคืออะไรอะคะ
ค่ะ
มันเริ่มจากที่ว่ากลุ่มเพื่อนของเราเนี่ยก็จะมีกะละแมมี
ค่ะ
อืม
แจ็คนะแล้วก็มี คุณปนัยไม่กี่คนเนี่ยบอกว่าอยากไปเที่ยวถ้ำที่
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่ที่สุดในโลก
อา
ค่ะ
ชื่อว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะชื่อว่าถ้ำซอนดุง
ค่ะ
อืม
และถ้ำซอนดุงเนี่ยเป็นถ้ำที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
เออ
ความยาวเนี่ย5 กิโลเมตร
ค่ะ
หืม
เครื่องบิน747สามารถบินผ่านได้เลย
โอ
โอ้โฮใหญ่มาก
้
ค้นพบโดยชาวนาในปี
จริง
94 ชาวเวียดนามและชาวนาก็คุณชาวนาก็ไม่รู้
ๆค่ะ
ว่าเอามันคือถ้ำเห็นลมพัดออกมา
ค่ะ
เออ
ปรากฏว่าโอ้โหนี่มันถ้ำยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ
ผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ลืม ลืมว่ามันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นถ้ำที่หายไปเลย แล้วมาถูกค้นพบโดยชาวต่างชาติอีกทีในปี 2009
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นทางเวียดนามเองเนี่ยก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปเที่ยวเนี่ยกรุ๊ปละ 10 คน
อืม
อืม
700 คนต่อปี
อืม
เอาเป็นว่าทัวร์นี้จองยากมาก
ค่ะ
ปรากฏจองได้ ก็ตื่นเต้นมากไปเที่ยวถ้ำกันอย่างสนุกสนาน
โอ้
ค่ะ
กรุ๊ปของคุณไปกี่คนอ่ะ
แต่เขาไม่ ไปได้แค่ 10 คนครับห้ามเกินแต่เขา
10 คน
อืม
จะมีลูกหาบอีก 30 คน
ค่ะ
อืม
คอยแบกของแบกอาหารก็คือจะมีการทำครัวกันในถ้ำ
อืม ค่ะ
นะทีเนี้ยระหว่างเข้าจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งมันต้องปีนผานะมันต้องเดินผ่านหินเดินผ่าน เขาเรียกว่าอะไรนะหนามเหนิมอะไรเงี้ยซึ่งคุณแจ็คแฟนฉันเราชวนไปเขานึกว่าไปถ่ายภาพลงอินสตาแกรม
ค่ะ โอ้
อ่า
โอ้บอสไปเลยไปเลย พอไปถึงปุ๊บนี่คือสภาพแจ็ค โดนลูกหาบเนี่ยช่วยแบก เดินอยู่เป็นชั่วโมงอะคุณคิดดู มันมีอยู่คืนนึงสวยไหมฮะสวยไหมฮะภาพนี้
สวยมา
สวย
นะ
กดูยิ่งใหญ่
คือทุกมุมของถ้ำเนี่ยสวยงามมากจนสารคดีเมืองนอกอะไปถ่ายทำกันเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนถ้ำที่เป็นเทรนด์
อืม
ที่นี่คืนหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เรานอนอยู่ ปรากฏว่าฝนตกหนักพายุเข้า
ค่ะ
ค่ะ
พายุนี่แหละฮะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
เออๆๆค่ะ
ซัดหนักมากเราก็ไม่รู้เรื่องน้ำก็ขึ้น
อืม
หืม
พอน้ำขึ้นจากที่ตั้งแคมป์ของเราเนี่ยด้านข้างเนี่ยที่มันแห้งอยู่เนี่ยปรากฏว่าเริ่มเป็นลำธาร ลำธารกลายเป็นแม่น้ำแม่น้ำกลายเป็นแม่น้ำเชี่ยว
เฮ้ย
วาย
ทีมงานบอกว่าตั้งแต่ มาอยู่ที่ถ้ำเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อื้อฮือ
อ๋อ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องปัญหาโลกร้อนเนี่ยมันส่งผลจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็เลยนอยว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าปิดปากทางเข้าถ้ำ
อ้าว
ไม่สามารถออกได้
ติดอยู่ในนั้น
ติดอยู่ในนั้น
คือที่ปิดปากทางเข้าคือน้ำ
ไม่ตอนที่เวลาน้ำมันมามากๆมากๆแล้วอะครับคุณวูดดี้แล้วพวกคุณทำยังไงกัน
ครับ คือตอนนั้นเนี
มันเกิดอะไรขึ้น่
ยทุกคนก็
วุ่นวาย
ทางชาวต่างชาติคิดเลยว่าเราจะต้องอพยพค่ายให้ไปอยู่ ในโซนที่สูงขึ้นสูงขึ้น
อา
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนทีมคนไทยพวกเราแจ็คเจ๊กพวกเรา ซีเรียสมากฮะนั่งเล่นป๊อกเด้งครับ
อ้าว
นั่งเล่นป๊อกเด้งฮะ
จริงดิ
ความชิลของทีมคนไทย
เพราะว่าในเมื่อมันน้ำขึ้นคุณจะไปเครียดทำไม
อ
เออ
มันขึ้นก็ให้มันขึ้น
า
แล้วถ้ามันต้องย้ายก็แค่ย้าย
ค่ะ
เออ
คุณต้องเข้าใจว่าอยู่ในถ้ำนั้นมันไม่สามารถติดต่อสื่อสาร มือถือก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ค่ะ
อ่า
จะให้เครียดไปให้เขาเครียดไปเถอะ
ไม่แต่คุณท็อปณัฐเศรษฐ์อะคุยกันส่วนตัวเนี่ยคุณท็อปบอกว่าเนี่ยเขียนไดอารี่ไว้ในมือถือเผื่อที่ว่าถ้าเกิดเขาตายขึ้นมาเนี่ยแล้วใครเจอมือถือจะได้รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในถ้ำนี้นะเวลานี้
อา ฟังดูน่ากลัวมาก
คือต่างคนก็จะมีดราม่าส่วนตัวไง
เออ
ในเต็นท์เนี่ยทุกคนก็จะเขียนไดอารี่
ค่ะ
ทุกคนก็จะเขียนคำแบบเหมือนกับคำสั่งลาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะฮะ
อืมๆๆๆ
อืม
ลงมือถือบ้างลงสมุดบ้าง แต่พอออกมาจากเต็นท์ก็ป๊อกเด้ง
ค่ะ
อ๋อ
เพราะอะไร เพราะจะได้ไม่เครียดไงฮะ
อ๋
อ๋อเข้าใจ
ทุกคนก็
อ
อ๋อเป็น
ค่ะนี่
อ๋อ
จิตวิทยาอย่าง
แต่
นะคะ
หนึ่ง
สุดท้ายก็ผ่านมาด้วยดี แล้วขอบอกว่าเป็นทัวร์ที่สุดยอดมาก
ค่ะ
อืม
ทัวร์นี้ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ไปเที่ยวทุกแห่งมาเนี่ยอันนี้คือสุดยอดที่สุด กลับมาแล้วมีพลังมาก
ค่ะ
กลับมาแล้วมีพลังมาก
นี่นะคะอา
Energy Energy
เราเข้าเรื่องกันต่อ
มีความเสี่ยงเป็นเสี่ยง
ต้องเข้า
ดีกว่า
ตาย
เรื่อง
ใช่พี่วูดดี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดพิธีกรของเมืองไทยแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์คนระดับโลกมา
อ่ะ
ครับ
ล่าสุดเดวิดเบคแฮมถามพี่วูดดี้ได้ไหมว่าตอนที่ไปในฐานะพิธีกรคนหนึ่งตั้งใจว่าจะถามคำถามอะไรเขาให้ได้
อุ้ย เห็นที่พี่นั่งสัมภาษณ์อยู่ป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ภาษากายของพี่เนี่ยไม่โอเคเลยนะเป็นสัมภาษณ์ที่แย่ที่สุดเพราะว่าเราเองตัวเก่งมากพี่เอ
อ๋อ เรารู้สึกว่าพี่วูดดี้ตื่นเต้นนะตอนที่เราดูอ่ะใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นดิ และเขาพาดแขนมาเหมือนจะมาโอบกอดเราแล้วอะ
อ่ะ
จนทีมงานบอกว่าเดวิดอยู่ต้องถอยต้องถอยหน่อยส่วน
อ่า
ค่ะ
เรานี่แทนที่จะหันหน้าหาเขาเราดันแบบ
หันไปที่กล้อง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรากลัวว่าเอ๊ะเราจะทำให้เขาแบบอึดอัดหรือเปล่าว่ากินส้มตำมา
อืม อ๋อ
กินส้มตำมาก่อนหน้านั้นเราก็เอ๊ะปากเราจะเหม็นหรือเปล่าแล้วก็
ค่ะ เนี่ย
เหนื่อยมาก
คุณเป็นคนที่เตรียมตัวได้ดีมากเลยคุณดูดิ
ค่ะ
และคุณคิดดูว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากจะได้เจอ
ที่สุดค่ะ
ค่ะ
เราเองพูดตรงๆเลยว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เราก็ ชอบมากคนหนึ่งแล้วกัน
อ่
อ่ะ
ตั้
า
เราเห็
งแต่เด็ก
ค่ะ
น
เราชอบเดวิดเบคแฮมมากก็เลยตื่นเต้นเป็นธรรมดา
ค่ะ
เออ
ตัวก็สั่นยังจำไม่ได้เลยว่าถามอะไรเขา
จริงหรือเปล่า
จำไม่ได้ว่าถามอะไรเขา
ไม่แต่คราวหน้าถ้าตื่นเต้นมากส่งสองคนนี้ไปก็ได้นะเรายินดีมาก
พร้อมพร้อมแล้วก็จะหันหน้าเข้าหาเขาด้วย
อาจจะต้องข้ามศพพี่ไปก่อน
<laughs> นี่
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าเราก็ happy มากที่เขาเปิดโอกาสให้เราได้สัมภาษณ์เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาไลฟ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในหน้าเขาเอง
อืม
อืม
แล้วเราก็ถามเดวิดว่าทำไมถึงจะออก Facebook Live ในครั้งแรกในเอเชียในเมืองไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณไม่เคยทำทั้งที่คุณมีคนตามตั้ง55
ค่ะ อืม
ล้าน
ค่ะ
เขาบอกว่าได้ข่าวว่าในเอเชียโดยเฉพาะในไทยเนี่ย
อืม
คนชอบดู Facebook Live เยอะมาก
อ่
อ่
ก็เลยตัด
า
า
สินใจมาไลฟ์ครั้งแรกในเมืองไทย
พร้อมกับพี่วูดดี้ด้วย
ค่ะ
ใช่
ว้าวใช
ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อไลฟ์
ก็แน่นอนเพ่ราะในเมืองไทยไลฟ์เนี่ยจะดังมากอย่างช่อง
เออ
Workpoint เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นช่องไลฟ์อันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
อืม
นะดังนั้นคนก็จะชอบดูไลฟ์เป็นอย่างมาก
ค่
ครับประมาณนั้นใช่
อืม ใช
ะนี่ไง
่ สนุกสนานเป็นไงล่ะ